สวัสดีครับ วันนี้เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาตำหมกหุ่งอีกแล้วพี่น้อง จวดจวดอีกแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย ตำหมกหุ่งเหลืองพี่น้องเอ้ย ตำมาเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เนาะพี่น้อง ผักเข้าก็มี ผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไอ้ผัก เนาเนาะพี่น้องเนาะผักชะอมเนาะ แล้วก็มี กระถินเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่กระถินพี่น้อง คือหนมจีนหนมจีน ยั่วยั่วอีกแล้วพี่น้องบังเนาะพี่น้องเนาะ มามามาพี่น้องมา เออตำหุงพี่น้องเอ้ย อย่างคักเลย อืม เผ็ดมักพริกห้าสิบเม็ดพี่น้อง เรือตนนั่น ดากพี่น้องเอ้ย พอแห้งแล้วเมื่อแรกเนี่ย ทรมานดาก อืม อืม ตำมะมะหุ่งเหลืองพี่น้อง มันจะออกสีเหลืองๆนะ รสชาติมันจะหวานหวานตำใส่มะพริกเนาะเผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืม มะเขือเปราะ ทำกลางธรรมชาติพี่น้องเย็นเย็นอากาศ อืม วันหยุดสุดสัปดาห์เนาะ เขามีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตำหมกหุ่ง ออกมากินพี่เรากลางป่ากลางดงพี่เราพี่น้องเอ้ย อืม น้ำมากคือเก่าพี่น้อง แมงวัน มาหลายคัก อืม เมนูจัดจ้านพี่น้องเอ้ย อืม หมากกระถินพี่น้อง เคยกินบ่พี่น้องมั้ง อืม อ่า อืม มาเด้อพี่น้องมาจวดน้ำกัน ตำหมกหุ่ง แดดกับสีอ่อนๆเนาะ อืม อืม หมากกระถินพี่น้อง อืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม สดน้ำก่อน สดน้ำตำหง อืม เหงื่อไหลไข้ย่อยพี่น้องเพชรกับเพชรบักพริกห้าสิบเม็ด อืม มากินต่อพี่น้อง โอ้ย โอ้ ข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ อืม เบิดบ่ละพี่น้อง อืม อืม เหงื่อไหลไข้ย่อย อืมพี่น้องกัน อืม อืม สุดยอดสุดยอด พี่น้องดูแลสุขภาพเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ โควิดกำลังระบาดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ผักหลายพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ ถึงกาลเวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิได้อำลาพาจากกันพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโช้ย channel เด้อพี่น้องเนาะ เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ